กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผม FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่กำลังหางัวไปหาเลี้ยงนะครับช่วงใหญ่หลายช่วงนี้นะครับผมมื้อนี้นะครับทางฟาร์มเฮาก็มี งัวแม่ลูกนะครับมาแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงคือเก่าล่ะครับผม วันนี้ที่ได้แม่ลูกผู้กับแม่ลูกเมียมาเด้อครับผมเดี๋ยวสิ บอกให้ฟังทีละโคมนะครับราคาถูกๆจับอยู่นี่เป็นแม่ลูกเมียนะครับนี่ลูกสาวเพิ่นตัวแดงๆนี่นะครับผม แม่สูง130นะครับแม่สูง130เป็นงัวลูกแรกนะครับเป็นงัวลูกแรก นี่ลูกสาวเดี๋ยวไล่หนาไปเบิ้งครับ มันเป็นงัวเชื่องๆทั้งสองโคมนะครับเชื่องๆทั้งสองโคม จับรูปเลนได้บายได้นะครับนี่ อายุประมาณ2 ถึง 3 เดือนนะครับผม ให้เบิ้งแม่งามๆนะครับตัวแม่ตัวดีนะครับตัวแม่ตัวดี สูง130เป็นงัวไทยกลางนะครับ นี่ จับรูปได้บายได้นะครับเป็นร้อยเลี้ยงผู้ใดก็เลี้ยงได้ครับผู้ใดก็จับง่ายบ่ต้องย่านเหือดหัดนะครับ โคมนี่นะครับ24,000นะครับ24,000แม่ลูกเมีย ไป นี่นะครับ ต่อไปเป็นแม่ลูกผู้นะครับผม ไงละ แม่ลูกผู้นะครับนี่ลูกซ้ายนะครับลูกซ้าย กับ2-3 เดือนด้วยกันนะครับเป็นงัวลูกแรกแม่สูง127 28นะครับผมเนี่ย เบิ้งครับ ผมนี่นะครับ22,000แล้วครับ22,000 22,000นะครับ กันยกไปเลยครับ44,000นะครับ44,000พร้อมส่งฟรี200 โลนะครับผม พร้อมส่งฟรีราคานี่ต่อรองได้นะครับเปิดไว้ต่อรองได้ ไก่เฮามีส่งมีรถบริการส่งนะครับผมมีรถบริการส่งให้ ไก่ก็200 โลบ่เหนือบาก็เลี้ยงหอด400-500 โลเฮากับบ่ขอเพิ่มนะครับเฮากับบ่ขอเพิ่มกะคิดหลักๆก็คือส่งฟรีเขตอีสานนะครับ ส่งฟรีเขตอีสาน นี่นะครับเป็นงัวร้อยเลี้ยงนะครับผมเป็นงัวร้อยเลี้ยงเชื่องๆทุกโคมครับเอาไปเลี้ยงได้จับรูปได้บายได้ประกันตำหนิทุกแนวนะครับ ขาทกขาถอนสวงสุดนะครับหางบ่ดอกนะครับผม เอาประกันตำหนิให้นะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผมบ่มีมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับ บ่ต้องห่วงบ่ต้องย่านโกงนะครับเห็นหอดหนาผู้ขาย นะครับ ส่งหอดหมองหอดบอลนะครับ ยางเดี๋ยวยางให้เบิ้งนะครับยางให้เบิ้ง บ่มีปัญหาการยางนะครับแต่ละโตมีปัญหาการยาง สนใจโทรมาได้ครับผม 0843211599พิกัดฟาร์มนะครับตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองได้นะครับผม